สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHOTIKARIT ฤทธิมาศ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการออกบิลขายภายใน 3 นาทีค่ะ ตัวอย่างในคลิปนี้นะคะจะเป็นการขายสดค่ะ แล้วก็จะคลิกมาที่ระบบขายค่ะ แล้วก็คลิกที่เมนูขายสดค่ะ เราจะเพิ่มบิลใบใหม่โดยการคลิกทางด้านซ้ายมือคำว่าเพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเพิ่มตรงรหัสลูกค้าหรือชื่อลูกค้า คลิกลูกค้า1คนค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงสินค้าตรงบาร์โค้ดสินค้านี้นะคะ สามารถใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดนะคะ ยิงบาร์โค้ดจากสินค้าได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเป็นการเพิ่มสินค้าจากในระบบที่เราเคยบันทึกไว้นะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นโทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะคะ ราคาขายเป็น 14,999 บาทค่ะ การชำระเงินเป็นเงินสดนะคะ บวกกับ VAT 7% ค่ะ เมื่อบันทึกรายการครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะคลิกที่บันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเลขที่เอกสาร ชื่อลูกค้า วันที่เอกสาร จำนวนยอดเงินนะคะ สถานะสำเร็จ เราจะพิมพ์ใบกำกับภาษีให้ลูกค้านะคะ เราจะคลิกที่จุด 3 จุดด้านหลังนี้นะคะ เลือกเมนูพิมพ์ค่ะ เราจะเลือกฟอร์มในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเคยออกแบบไว้นะคะ เราจะคลิกที่ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงิน-1ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของฟอร์มที่เราเคยออกแบบไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ
เป็นใบอินวอยซ์สินค้าขายสด จะบันทึกเป็นไฟล์ PDF เพื่อส่งให้กับลูกค้าค่ะ เป็นการออกบิลขายภายใน 3 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ